พระไพโรจน์วุฒาจารย์ หรือหลวงพ่อรุ่ง อดีตเจ้าวาดวัดท่ากระบือ พระคณาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองสมุทรสาคร มีนามเดิมว่า ลุ่ง พ่วงประพันธ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ แรมแปดค่ำ เดือนเก้า ปีละกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เป็นบุตรชายคนเดียวของคุณพ่อพ่วง คุณแม่กิม นามสกุล พ่วงประพันธ์ พื้นเพเป็นชาวกรุงเทพ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดน้อยนพคุณ เพื่อศึกษาเล่าเรียนอักขระตามธรรมเนียมสมัยนั้น จนมีความรู้ความสามารถอ่านออกเขียนได้คล่องแคล่วชำนาญเป็นอย่างดี อุปสมบทณพัทธสีมา วัดน้อยนพคุณ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์ทิม วัดน้อยนพคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการบัว วัดใหม่ทองเสน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เคลือบ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ติสโล หลังอุปสมบทได้เดินทางไปพำนักจำพรรษา ณ สำนักสงฆ์ท่ากระบือ และได้พัฒนาจนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ เมื่อเว้นว่างจากการก่อสร้างเสนาสนะต่างๆ ได้ออกปฏิบัติธรรม แสวงหาครูบาอาจารย์ เพื่อศึกษาด้านพระเวทวิทยาคม กับพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณหลายองค์ของยุคนั้น เช่น หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่นาควัดสุนทรสถิต หลวงปู่ทองวัดราชโยธา หลวงปู่ลุนวัดช้างเผือก หลวงพ่อไปวัดกำแพง หลวงพ่อหล่ำวัดอ่างทอง และหลวงพ่อเว้ง วัดหงส์อรุณรัศมี ผลแห่งกรรมบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นนิจ ทำให้สมาธิจิตแก่กล้า เข้มขัง อธิษฐานจิตปลุกเสกสิ่งใด จึงก่อเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ อันยากจะหาคำมาบรรยาย ผนวกกับศีลาจาริยวัตรของท่านงดงาม จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทุกหมู่เหล่า ในด้านการสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เป็นพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณเรืองเวทพุทธคมยิ่งองค์หนึ่งของเมืองสมุทรสาคร ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายชนิด ในวาระและโอกาสต่างๆ รวมทั้งร่วมพิธีพุทธาภิเษกครั้งสำคัญอยู่เสมอ เช่น พิธีวัดราชบพิตร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พิธีพระพุทธชินราชอินโดจีน ณ วัดสุทัศน์ และพิธี ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เป็นต้น ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งทุกชนิด ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญรุ่นแรก เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของจังหวัดสมุทรสาครโดยแท้ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที รวมสิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา และพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ปัจจุบันเหรียญเนื้อทองแดงค่านิยมในสภาพสวยสมบูรณ์ อยู่ในหลักแสน ถึงแสนปลายๆ ส่วนเนื้อเงินอยู่ในหลักแสนปลายถึงล้านต้นๆ เหรียญรุ่นสองอยู่ในหลักแสนเช่นกัน ส่วนการทำปลอมนั้นอาจจะเรียกได้ว่า หนึ่งต่อหนึ่งหมื่นเหรียญเลยก็ว่าได้